ส่วนที่จังหวัดแพร่เนี่ยนะคะคุณแม่รายหนึ่งบอกว่าโอ้โหลูกของดิฉันเนี่ยคุณตำรวจมาจับไปเถอะเพราะอยู่ด้วยกันไม่ได้จริงๆค่ะเสพยาเสพติดพอเมายาทีไรทำร้ายข้าวของขว้างปาสิ่งของภายในบ้านและคุณแม่บอกว่าครั้งล่าสุดเนี่ยบ้านพังอ่ะดูคลิปลูกชายคนนี้หน่อยค่ะ
อืม ค่ะ
ผู้ชายที่ปรากฏในคลิปที่ยืนเอะอะโวยวายอยู่กลางถนนคือลูกของคุณแม่ที่ร้องเข้ามานี่แหละบอกว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ อ้าว อืม
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายศักดิ์ศรีคดีโลกค่ะคือช่วงเวลาเนี้ยเขาเมายานะควงมีดเดินไปเดินมาอยู่กลางถนนชาวบ้านที่เขาสัญจรไปมาค่ะต้องหลบเลยเพราะกลัวว่าจะถูกทำร้ายตอนนี้ถูกจับตัวได้นะคะเคยถูกจับตัวได้ที่ตำบลเวียงทองอำเภอสูงเม่นก็ถูกดำเนินคดีไปแล้วและก็ถูกปล่อยตัวออกมาอีก
ค่ะ
พอออกมาพฤติกรรมไม่เปลี่ยนค่ะก่อกวนไม่หยุดไม่หย่อนถึงขนาดที่แม่ของตัวเองทนอยู่ด้วยไม่ได้หนีออกไปเช่าบ้านค่ะนายศักดิ์ศรีเนี่ยพอเมาเหล้าเมายาก็จะอาละวาดทำลายข้าวของแทบทุกวันช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะนายศักดิ์ศรีผู้ชายคนนี้เมายาอาละวาดอีกแล้วครั้งนี้บุกไปทำลายข้าวของภายในบ้านของนายสงวนอินต้านอนอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีคือบ้านเขาเนี่ยอยู่ในรั้วเดียวกันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
นายศักดิ์ศรีเป็นหลานแท้ๆของนายสงวนก็เข้าไปทำลายข้าวของในบ้านทั้งเตาทั้งหม้อหุงข้าวถูกทำลายผักต่างๆที่เตรียมกำลังจะทำกับข้าวอะค่ะขว้างกระจัดกระจายเต็มบ้านไปหมดเลยตู้ทุกใบตอนนี้ไม่มีกระจกแล้วค่ะถูกทุบญาติต้องโทรแจ้งตำรวจสายตรวจเจ้าหน้าที่กู้ภัยและฝ่ายปกครองเข้ามาระงับเหตุนะคะนางแปงอินต้านอนคุณยายของนายศักดิ์ศรีคนนี้เล่าว่าพอหลานเมายาก็เป็นแบบนี้ประจำแหละหลอนนอนไม่หลับเพ้อละเมอเอะอะโวยวายทั้งคืนชาวบ้านเขาเอือมระอาแต่ไม่มีใครกล้ายุ่งกลัวจะถูกทำร้ายยายบอกอีกว่าเอาจริงๆก็รักหลานคนนี้นะแต่หลังจากแม่หนีไปอยู่ข้างนอกก็คอยหาข้าวหาปลาให้กินตลอดไม่นึกว่าจะทำกันแบบนี้ก็คือเข้ามาทำลายข้าวของในบ้านของคุณตาคุณยายนะคะ
ค่ะ
นางสุรีคดีโลกแม่ของนายศักดิ์ศรีบ้างก็บอกว่าอยากให้ตำรวจทำอะไรสักอย่างเอาลูกชายไปอยู่ในคุกเอาไปรักษานานๆเลยตอนนี้ทนไม่ไหวแล้วปล่อยไว้อาจจะมีการตายเกิดขึ้นเพราะลูกชายเป็นคนประสาทมักจะไปทำลายข้าวของเสพยาตั้งแต่อายุสิบสามเสพจนเป็นประสาทเมาเหล้าเมายาทุบบ้านทุบข้าวทุบของไล่ทำร้ายแม่อยู่ไม่ไหวค่ะหนีไปเช่าบ้านฟังเสียงแม่หน่อยค่ะ
เอาไปเหมือนเหมือนอันได้อันคนจะตาย มันเป็นบ้าอยู่แล้วมันกิน กันจะได้ก็เอาเลยเอาไปเหมือนเหมือนถ้ามันเอาไปเหมือนเหมือนอันได้อันคนจะตายคนใกล้
เออจะไปเหมือน ถ้ารักษาประการแรกก็รักษาก่อน
อืม
เออ ถ้ามันบ่หายก็เป็นบ้าตามใจมันจะก็
จะ มันถึงเป็นบ้าอยู่แล้วมันกินตั้งแต่มสามมากินยาอยู่บ้านเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้
อยู่บ้านก็บ่ได้
ปัดทอดฆ่าตายตัวเหมือนตัวเหมือนนะตู้สามหลังมันปืดโซ่หาแม่เนี่ยก็นี่แม่เข้าใจลบไปไปลบบ้านเขาบนไหน
วัดโทเต็มหมด
อ๋อ ถึงได้ยินเสียงมันแล้วจะเป็นล้มเป็นล้มแล้วตาย
ตำรวจและฝ่ายปกครองค่ะนำตัวคุณตาคุณยายของผู้ก่อเหตุไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สภ.เมืองแพร่เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานเอาผิดและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะอ้าวสำคัญก็คือเรื่องของการบำบัดนะคะเรื่องนี้
ค่ะ